สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันแบบ random นะคะ ในหัวข้อเรื่องข่าวดีใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้คุณกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องใดนะคะ การอ่านแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ เราต้องขอขอบคุณผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักคอมเมนต์ที่มาเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอแล้วก็ช่องด้วยนะคะ มาข่าวดีเรื่องดีใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ คลิปแบบนี้มันจะเป็น timeless เนาะคือเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้ก็นับไปอีกหนึ่งเดือนนะคะ ใบแรกหืม Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่ การมีงานใหม่ กิจกรรมใหม่ โครงการใหม่ ใครกำลังรองานอยู่ คุณก็จะกำลังจะได้รับการติดต่อในเรื่องของงานนะคะเนาะงานใหม่เรื่องใหม่ๆ เรื่องดีๆ Eight of Wands นะคะกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ในช่วงนี้นะ รองานใหม่ได้งานแน่นอนในช่วงเดือน นับตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูอีก นับไปอีกหนึ่งเดือนเนี้ยมา อืม Nine of Wands อัศวินถือคทานะคะเขาเราอาจจะเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรทำจริง เป็นคนที่ชอบลุยชอบปฏิบัติชอบลงมือนะคะ หรือ Nine of Wands ก็อาจจะเป็นถ้าในสายมูเนาะก็อาจจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ลองขอพรท่านดูนะคะใครอยากได้งานขอพรท่านดู หรือคุณอาจจะกำลังเดินทางในช่วงนี้เป็นช่วงของการเดินทางบางคนอาจจะเดินทางไปปฏิบัติงานนะคะ ช่วงนี้ก็เเขาเหมือนแบบอยากใช้ความรู้ความสามารถในของตัวเองอ่ะให้ออกมาในเรื่องของการทำงานให้แบบชัดเจนเนาะปกติคุณก็เป็นคนชัดเจนอยู่แล้วเนาะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดธาตุเมษสิงห์ธนูธาตุไฟเนาะไพ่คาถานะคะน่าจะเป็นธาตุไฟธาตุไฟเขาจะเป็นคนที่ชอบบุกสู้ตะลุย เจ้าคิดเจ้าโปรเจกต์เนาะชอบวางแผนชอบลงมือชอบปฏิบัตินะคะ ดูกันต่อนะ ว้าว The Empress นะ ราชินีนะคะ คุณเป็นแบบกำลังจะมีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ปรับเปลี่ยนได้โยกย้ายนะคะ บางคนอาจจะเขาเรียกว่ามีความสุข มีความสุขดี คุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีเมตตา มีความอบอุ่น มีความใจดี มีลักษณะของคนที่มีความเป็นแม่สูงอ่ะเป็นดาวศุกร์นะคะ มีความสุข มีความสำเร็จทั้งงานทั้งเงิน เงินนี่แบบไหลมาเทมา อยู่บนกองเงินกองทองเลยนะ The Empress ราชินีนะคะ สวยๆอยู่บนกองเงินกองทองเลยอะช่วงนี้ถ้าใครที่แบบแต่งงานแล้วอยากมีลูกมีบุตร ช่วงนี้คุณกำลังจะได้มีนะคะ เพราะว่า Empress เขาเป็นลักษณะของคนที่กำลังแบบจะเป็นแม่เนาะ ดูกันต่อนะคะ งานดีนะคะ งานดีมากสุขภาพก็แข็งแรง เพียงแต่ว่าช่วงนี้ใครอยากมีลูกมีบุตรนอนหลับพักผ่อนเยอะๆนะคะ อืม Four of Cup Four of Cup เป็นลักษณะของเอ่อการ เขาเรียกว่าการ นิ่ง การนิ่ง คุณเหมือนอยากอยู่นิ่งๆ อยากมีสมาธิ อยากมีสติ อยากใช้ สมาธิอยู่กับตนเองนิ่งๆ เฉยๆ เงียบๆ ช่วงนี้นะคะ หรืออยาก เขาเรียกบางคนอาจจะแบบไปถึงขั้นปฏิบัติธรรมเลยหรือเปล่าเนอะก็ต้องรอดูนะคะ เพราะว่า Four of Cup มันเป็นลักษณะของคนที่นอยๆอ่ะนอยๆ เบื่อๆ ใครมาหยิบยื่นอะไรให้ช่วงนี้ก็ยังไม่อยากรับเนอะยังอยากนิ่งๆ อยู่กับตนเองก่อนใช้ความคิด มีเรื่องที่ต้องให้ใช้ความคิดอยู่กับตนเองในช่วงนี้นะคะ ดูกันต่อนะ อืม King of Wands ดูสิ มาทั้ง Nine of Nine of Wands อัศวินถือไม้แล้วก็มาทั้ง King of Wands นะคะ งานคุณจะสำเร็จแน่นอนใครรองานอยู่คุณบอกได้เลยว่าคุณมีโอกาสได้งานสูงมาก King of Wands เขาเป็นลักษณะคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูโดดเด่นมากนะคะ ในคลิปนี้เนาะ <coughs> งานอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบกระตือรือร้นเนาะ เพราะเขาเป็นธาตุไฟอย่างที่เราบอก เป็นคนที่กระตือรือร้น เป็นคนเป็นลักษณะลักษณะของคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ได้นะคะ งานสำเร็จ เหมือนแบบคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากในเรื่องของงานหลังจากที่แบบคุณตั้งใจทำงานมาแล้วด้วยความอุตสาหะมุ่งมั่น ตั้งใจลุยของคุณเนี่ย ตอนนี้คุณประสบความสำเร็จแล้ว เพราะคุณอ่ะมีลักษณะของความที่เป็น ผู้นำ เป็นคนที่มีความผู้นำ เป็นมีผู้นำ <laughs> ขอโทษเอาใหม่ เป็นลักษณะของคนที่มีความเป็นผู้นำสูงเนาะ King of Wands นะคะ เป็นลักษณะของคนที่มองการไกล มีความรับผิดชอบ มีอุดมการณ์ แล้วก็มีอัธยาศัยดี ชอบวางแผน แล้วก็มีศักยภาพ มีพลังงานในการทำงานแบบล้นเหลือเลยนะ แล้วลักษณะของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ อารมณ์ขัน ชอบมีความคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆ ที่แบบคนอื่นคิดไม่ทันนะเออ มีลักษณะของคนที่ใจกว้าง มีน้ำใจ เป็นที่ยอมรับของ เพื่อนร่วมงานแล้วก็กลุ่มที่คุณอยู่เนาะ อืม หรือช่วงนี้คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้พบกับ ชาวต่างชาติต่างประเทศก็ได้ เพราะว่า King of Wands เขาก็เป็นคนที่แบบเป็นลักษณะของเป็นคนชาวต่างชาติต่างประเทศ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับลักษณะที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศเนี่ย จะจะประสบความสำเร็จ นะคะ ดูกันต่อนะ <coughs> ข่าวดีเรื่องดีใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ ข่าวดีเรื่องดีใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นอกจากสำเร็จเรื่องงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตแล้ว อะไรที่กำลังจะเข้ามาอีกนะคะ อืม The Hierophant ไพ่พระนะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะ บางคนเนี่ยอยากได้งานขอให้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเราเป็นคนค่อนข้างอ่านไพ่สายมูเนาะถ้าไพ่ออกมาแบบนี้เราก็จะอ่านให้นะคะ <coughs> หรือคุณเองอาจจะมีเป็นลักษณะของ มีผู้ใหญ่สนับสนุนเมตตาเนาะอยาก ให้คำปรึกษา อยากให้ เขาเรียกว่าอุปถัมภ์อุปถัมภ์คุณในช่วงนี้ก็ได้นะคะไพ่ The Hierophant นะเขาเป็นลักษณะของคนที่เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภนะคะ คนเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือคนอื่น มีเมตตาเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนาะ มีความเป็นผู้ใหญ่และก็รักเรื่องการเรียนรู้ หรือช่วงนี้คุณอาจจะอยากเรียนรู้ศึกษาอะไรเพิ่มเติม หรือให้ความสนใจกับการศึกษาอะไรบางอย่างนะคะ ช่วงนี้เขาเรียกว่า ใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนของตนเองอะ ในการ แก้ปัญหาหรือในการพบปะคนหรือในการดำเนินชีวิตในเรื่องของการปฏิบัติงานเนี่ยหรือถ้าติดขัดปัญหาอะไรขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือผู้รู้เนาะคุณจะได้รับรับรับความสนับสนุนจากตรงนั้นเนาะ หรืองานที่โดดเด่น The Hierophant เขาจะเป็นลักษณะของคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับข้าราชการนักบวชครูอาจารย์แพทย์พยาบาลนักสังคมสงเคราะห์เนี่ยคุณก็จะทำตรงนั้นได้ดีนะคะหรืองานที่อยู่เบื้องหลังคนอื่นเนี่ยคุณก็จะทำได้ดีและ The Hierophant เนี่ยเขาก็เป็นลักษณะของคนที่ทำเป็นแม่หมอพ่อหมอหรือนักอ่านไพ่พยากรณ์ก็ได้นะคะคือเป็นคุณเป็นคนที่มีความละเอียดละเอียดอ่อนแล้วก็มี sixth sense พอสมควรเนาะ หรือคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมออยู่ก็ได้นะคะ ก็ยินดีนะคะขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมนะ มาอ่านกันต่อนะคะสิ่งดีเรื่องดีใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ สิ่งดีๆเรื่องดีใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ Six of Swords นะคะหกดาบเนอะหกดาบเป็นลักษณะของการเดินทางเดินออกจากจุดเดิมเดินออกจากที่เดิมที่มันไม่ตอบโจทย์บางคนอาจจะออกจากงานเดิมที่อยู่แล้วมัน มันไม่ใช่อ่ะอยู่แล้วไม่สบายใจอยู่แล้วติดขัดติดปัญหาหรือออกจากความรักความสัมพันธ์เดิมเพียงแต่ว่าการออกเดินทางออกมาจากตรงนี้บางคน ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาหรือเรื่องเรื่องเรื่องที่มันเป็นปัญหาได้คือเหมือนคุณก็พกพาเอาปัญหาออกมาด้วยปัญหายังติดอยู่นะคะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินอย่าสร้างหนี้เพิ่มนะคะทุกๆอย่างมันกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเองนะคะต้องใช้เวลาเนาะ มาดูกันต่อนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ สิ่งดีๆเนาะ สิ่งดีๆใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ ว้าว Nine of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญ คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้รับเงิน เงินกำลังค่อยๆเดินทางเข้ามาหาคุณอย่างค่อยแบบค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ หรือคุณเองมีเกณฑ์ที่อยากอยากลงมืออยากเขาเรียกว่าอะไร เอาเงินที่มีอยู่ไปลงทุน ไปสร้างให้มันเกิดให้มันเกิดรายได้เพิ่มขึ้น หรือคุณมีเกณฑ์กำลังจะพบเจอกับคนที่ ทำงานที่เกี่ยวกับการเงิน การธนาคาร นักลงทุนลงหุ้นอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะคะ เนาะเงินกำลังจะเข้ามานะคะ เป็นอัศวินเนาะอัศวินถือเหรียญนะคะ การเงินดีค่อนข้างดีเลยล่ะนะคะ การเงินดี King of Swords King of Swords เป็นลักษณะของคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะ คนที่ทำงานข้าราชการยศใหญ่ๆในพันในพลอะไรประมาณเนี้ยนะเหมือนอุปสรรคปัญหาที่คุณจะเจออยู่อยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดอาจจะเป็นปัญหาที่มันค่อนข้างแก้ไขปัญหาไปได้ยาก แต่คุณจะแก้ไขปัญหามันไปได้ King of Swords เขาเป็นลักษณะของคนที่เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แก้ไขตัดสินอะไรเนี่ยคุณจะตัดสินใจอย่างชัดเจนแม่นยำเนาะหรือในช่วงนี้คุณติดปัญหาอะไรมีเรื่องอะไรอยู่ก็ลองปรึกษาผู้ใหญ่คนนี้ดูนะคะ คนที่อยู่ในเครื่องแบบ เหมือนเขาจะเข้ามาช่วยทำให้ทุกอย่างมันค่อยๆค่อยๆค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ เรื่องดีใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ Seven of Cups อืม Seven of Cups ก็เป็นลักษณะของคนที่มีความใช้จินตนาการสูงอ่ะ ใช้จินตนาการใช้ความคิดออกแบบสร้างสรรค์ มีความคิดอยากมีอยากได้หลายเรื่องหลายสิ่ง ความรักความสุขรถบ้านอะไรแบบนี้ เหมือนคุณกำลังใช้จินตนาการหรือใช้กฎของแรงดึงดูดในการดึงดูดสิ่งดีๆเหล่านี้ที่คุณอยากได้เข้ามาหาตนเองนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะ เขาเรียกว่า มีมีเรื่องมีเรื่องให้ อยากคิดอยากทำอยากลงมือบางคนอาจจะอยากอยากลงทุน อยากเอาเงินที่มีไปลงทุน อยากทำให้มันเกิดรายได้ หรืออยากเปิดกิจการการค้าเป็นของตนเองนะคะเนี่ย <coughs> ถ้าเป็นในลักษณะของงานงานที่เกี่ยวกับพวกงานออกแบบออกแบบภายในศิลปะ ศิลปินงานฟรีแลนซ์อะไรพวกเนี้ยคุณจะทำได้ดี เนาะอืม ช่วงนี้ถ้าเป็นในเรื่องของการใช้เงินคุณอาจจะแบบ ไม่เขาเรียกอะไรอยากมีอยากมีก็ซื้อ อยากมีก็ก็อยากได้อะเอออยากได้อยากได้ก็ซื้อเลย ไม่ค่อยมีเหตุผลในการใช้เงินสักเท่าไหร่ นะคะ หรือ Seven of Cups เนี่ยเขาก็เป็นลักษณะของคนที่ใช้ แรงอธิษฐานขอพรขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเนี่ยมีไพ่ Hierophant ขึ้นมาด้วย มีไพ่ของ Seven of Cups ขึ้นมาด้วยเนาะมันเป็นลักษณะของความฝันจินตนาการ สิ่งที่เราสร้างสรรค์ได้จากจินตนาการของเราก็หมายถึงลักษณะของคนที่กำลังใช้กฎของแรงดึงดูดเนาะหรือคุณ เขาเรียกว่าใช้กฎของแรงดึงดูดได้ดีในช่วงนี้เนาะคุณก็จะดึงดูดเอา ใครที่รองานอยู่ ดึงเอางาน ดึงเอาความสำเร็จ ดึงเอาการเป็น The Empress ของคุณอะมีความเป็นราชินีของคุณอะถ้าเป็นผู้หญิงเนาะก็มีลักษณะของการ สวย มีลักษณะของความอบอุ่นใจดี มีความเป็นแม่สูง หรือเออถ้าคุณคนที่เข้ามาดูคุณเป็นผู้ชายเนาะคุณก็อาจจะมีลักษณะของคนที่เนี้ยคนที่มีลักษณะของความเป็นแม่สูงเนี่ย ลักษณะของคนที่อบอบอุ่น อบอ้อมอารีหรือมีคนที่ผู้หญิงอ่ะให้การสนับสนุนให้การแบบอยากดูแลเราในแบบ ลักษณะของคนที่อบอุ่นเนาะอืมเราก็พูดไม่ค่อยถูกเนาะช่วงนี้ใช้กฎของแรงดึงดูดจะดีนะคะ จะดีจะดีกับคุณนะคะ ดึงดูดเอาสิ่งดีๆ สิ่งที่อยากมีอยากได้อยากเป็นรู้จักขอบคุณ ขอบคุณเงิน ขอบคุณงาน ขอบคุณโอกาสที่เข้ามานะคะ ดึงดูดเอาความสัมพันธ์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ให้เข้ามาใครอยากรู้เรื่องกฎของแรงดึงดูดลองเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมใน YouTube เนาะเขามีคลิปออกมาให้เลือกให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้พลังงานดีๆ สิ่งดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเป็นประมาณนี้นะคะ ขอให้คุณรับไว้เป็นพลังงานบวกๆ เรื่องดีๆ ความสำเร็จ ที่คุณมุ่งมั่นปรารถนาอยากได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากเลยค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ